แมทธิวทำกาแฟให้หน่อย
ผมจะทำกาแฟให้แม่ มีนม นม มีแก้ว แก้ว
อ่ะทำกาแฟใส่อะไรมั่งอะ
ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่กาแฟ แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
พูดดีๆน้ำอะไร
น้ำผึ้ง กาแฟ นม น้ำ
อ่า
จด อือหือ
เอาอะไรอ่ะ
Oh, nej, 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 jag behöver ingenting.
ดูทำเป็นหรือเปล่าทำกาแฟ แม่ขอกาแฟหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนผมรู้ อย่างนี้
ใส่อีกนิดนึง
ครับ
เออแค่นั้น โอเค
ใส่น้ำผึ้ง
ปิดกาแฟก่อนเดี๋ยวมันจะหก อืม
อันนี้หยดไปไหม
โอเค ก็เอาแล้วอ่ะ
อันนี้
ครับ โอ้ช้าจังเลยจะได้ดื่มไหมเนาะกาแฟนะ
Relax, dude.
Relax dude
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเยอะไหมอ่ะ
อ่าไม่รู้ ใส่นิดหน่อย อันนี้พอ
โอ้จะให้ดื่มกาแฟหรือดื่มน้ำวะเนี่ย เอาไม่คนให้ไอ้น้ำผึ้งละลายมั่งเหรอ
Coffee
ให้มันละลายก่อนเดี๋ยวค่อย
ผมอยากแม่แม่พูดผมอยากผมอยากเออดูแม่แม่รู้ไหม
อ๋อเหรอ เหรอเหรอคนก่อนคนก่อน
ผมรู้
เหรอ โอ้โหทำกาแฟ tre minutter นะนะบริคอฟเฟนะ tre minutter
Relax, dude.
relax dude อาใส่นม คิดว่าจะให้กินยังไง โอเค โอ้โห
สีน้ำ
ดูหน้าตากาแฟของแม่
สี น้ำตาล
สีน้ำตาล
แม่ชอบสีน้ำตาล
เหรอ ขอบคุณนะ
ครับ วันนี้ผมทำคาเฟ่
ดูกาแฟแมทธิวนะ ขอชิมก่อนนะ อืม มันแซ่บอีหลีเลยนะเนี่ย อื ขอบคุณนะ
ครับ
อร่อยพอดี
อืม
ผ่าแห้งแล้วพี่น้องเก็บเก็บเก็บ เอาไปรีดพี่น้อง เอาไปรีดโตเด้อพี่น้องจ้า งานบ้านของแม่บ้าน งานบ้านของแม่บ้านนะคะรีดผ้าในจักหน่อยพี่น้องจ้า สอง สองชั้น นี่ หนึ่งตะกร้าใหญ่เลย นี่จะรีดนะพี่น้องเสื้อผ้ามันต้องรีดจ้ะใส่บ่รีดก็คือคนสกปรกจังใดดุ ก็เลยอันต้องรีดเนี่ยจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง
Say hello to the camera. Say hello to the camera.
รีดไปพี่น้องรีดไปบ่มันบ่แบบ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องรีดผ้า <laughs> หมดหนึ่งตะกร้าพอดี <laughs> นี่ หนึ่ง โอ้ยโอ้ยนั่นละพี่น้องนี่คือวันอาทิตย์ของแม่บ้านเนาะนั่นละโอเค